ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenorshare Thailand ครับสำหรับ iPhone iPad ของใครที่มีปัญหาในการชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้าครับ ในคลิปนี้ผมก็มีวิธีการแก้ไขซ่อมแซมตรงนั้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ รับรองครับดูตามคลิปนี้แล้วทำได้แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหาในการชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้ากันครับ วิธีที่หนึ่งนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คือลองให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนสายชาร์จดูก่อนครับลองหาสายชาร์จตัวใหม่ครับมาเสียบชาร์จดู ถ้าได้ก็แสดงว่าเป็นกับสายชาร์จตัวเก่าครับคือมันมีปัญหา แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ได้เป็นกับสายชาร์จนะครับก็อาจจะเป็นที่ตัวเครื่องนะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับก็อาจจะเกิดกับแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ของตัวเครื่องของเราอาจจะมีปัญหาครับพูดง่ายๆก็คือแบตเตอรี่เสื่อมครับก็ลองให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูครับถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเครื่องเปิดติดก็แสดงว่าแบตเตอรี่ตัวเก่ามันมีปัญหาจริงๆเนาะแต่ว่าถ้ามันยังเปิดไม่ติดอยู่ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีต่อไปกันเลยครับ สำหรับวิธีที่สามนะครับถ้าเพื่อนๆทำสองวิธีก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้นะครับวิธีที่สามเนี่ยเราจะต้องใช้โปรแกรมช่วยนะครับซึ่งผมก็มีโปรแกรมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทำกันครับนั่นก็คือจะเป็นตัว Tenorshare ReiBoot นะครับโปรแกรมนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ซ่อมแซมพวกระบบ iOS iPadOS tvOS โดยเฉพาะเลยนะครับก็เหมาะมากๆครับสำหรับ iPhone iPad ของใครที่มีปัญหาเปิดไม่ติดนะครับ iPhone ค้างดับเองต่างๆครับก็ลองใช้โปรแกรมนี้ได้ครับตัวโปรแกรมตัวนี้ครับก็เป็นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดฟรีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้โปรแกรมกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการเข้าโปรแกรมเนี่ยให้เราทำการดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับปุ่มดาวน์โหลดโปรแกรมครับก็จะเขียนว่าดาวน์โหลดฟรีตรงนี้ครับเป็นปุ่มส้มๆเนาะเราก็คลิกกดดาวน์โหลดได้เลยครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการ Open File ขึ้นมาได้เลยครับพอเปิดโปรแกรมติดตั้งขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้เราทำการกด install ได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากใช้ภาษาไทยนะครับก็สามารถใช้ภาษาไทยได้ครับวิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่า install setting ครับแล้วเราก็เปลี่ยนภาษาตรงนี้ให้กลายเป็นภาษาไทยครับ ทีนี้เราก็กดติดตั้งได้เลยครับแค่นี้ก็จะเป็นการติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็ให้เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาละก็ให้เราทำการเสียบสาย Lightning เข้ากับตัว iPhone เครื่องที่มีปัญหาของเรานะครับพอเสียบแล้วนะครับเครื่องเนี่ยก็จะตรวจจับได้นะว่าเราเนี่ยเสียบตัว iPhone อะไรเข้าไปครับซึ่งของผมก็เป็นตัว iPhone หก เอส ครับก็ให้เราทำการกดคำว่าเริ่มได้เลยครับก็จะเป็นปุ่มเขียวๆนะครับกดเริ่มแล้วนะครับก็ให้เราทำการซ่อมแซมตัว iOS นะครับกดซ่อมแซมแบบมาตรฐานก็ได้ครับแล้วก็ทำการกดซ่อมแซมมาตรฐานได้เลย พอมาหน้านี้นะครับตัวโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลด iOS นะครับเพื่อที่จะมาซ่อมแซมโทรศัพท์ของเราครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ให้เราทำการเลือกที่ตั้งเก็บไฟล์ iOS ไว้ก่อนครับซึ่งผมก็จะเก็บไว้ตรงไดรฟ์ D ของเครื่องของผมนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดตัว iOS นะครับ ก็ให้เรารอครับจนกว่าจะทำการดาวน์โหลดเสร็จครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครเน็ตเร็วก็โหลดเสร็จเร็วครับ แต่ว่าถ้าใครเน็ตช้าตัวนี้ก็อาจจะรอนานหน่อยนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดตัว iOS ใหม่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเริ่มการซ่อมแซมมาตรฐานได้เลยครับ ตรงนี้ตัวระบบก็จะทำการซ่อมแซมตัว iPhone ของเรานะครับ ตรงนี้ก็ให้เรารอจนกว่าจะทำการโหลดเสร็จเนาะ ทั้งในตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็ทั้งในตัวโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ของเรามันก็จะทำการรีสตาร์ทเครื่องเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ ตัวโปรแกรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดเสร็จแล้วได้เลยครับ นี่ครับ โทรศัพท์ของเราก็จะกลับมาแล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้จะไม่ใช่การรีเครื่องใหม่นะครับ จะเป็นการซ่อมแซมตัว iOS นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าของใครมีรหัสผ่านของใครมีข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ถ้าทำตามที่ผมบอกการซ่อมแซมแบบมาตรฐานพวกข้อมูลต่างๆ มันจะไม่หายไปนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการซ่อมแซมตัวระบบ iOS นะครับสำหรับเครื่องของใครที่ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Tenorshare Thailand ครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ